สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท มื้อนี้ก็มากับอาเจียวจ้า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาเรื่องอีกแล้วจ้า
จักอันร้านผ้ามาเสือยังค่ะป้ากับผ้ามาหลดอากับผ้ามาหลด
หนูก็ติดเรื่องเธอหนูก็เอิ้นป้าเจียวป้าเจียว มันนั่นมันติด
ตาธรรมดาก็เป็นอานะค่ะหลงป้าเจ้าก็หลงเอิญป้าคือกัน ไปโทรมาแล้วพาโทรมา
มันไม่ได้แค่ได้ฝากเสือนอเมซอนบ่
ฮัลโหล เออ สิเอาหยัง เออ เออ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 
อเมซอนอยู่นี่
เออพี่มาโหลด
ฝากเสืออันฝากเสืออเมซอนอยู่นี่
มา
ว่ากันอันถ้าว่าสิมีมาเนี่ยแม่นโลด มันสิหลายอัน เดี๋ยวมื้อนี้สิให้อาเจียวพาไปอันตามหาของโปรดจ้า ได้กิน
มีบ่บ่เนี่ย
ได้กินแล้วรอบนึงอันเขาเกี่ยวกับมือนั่นแหละ
โอ้เขาเกี่ยวปางหม้อ
หนูระวังว่าอันแต่ว่ามันหาซื้อยาก
เรื่องอันมันอันอืดตัว เรื่องมันอืด
แต่ว่าหมู่หนูว่ามีอยู่ในตลาดอยู่
ไปก่อน
หมู่หนู
บ่
ว่ามีอยู่ในตลาด
ลางมือก็มีลางมือก็บ่มี
หนูว่ามันเสียบเลย
มันตลาดแรกบ่จะมี
เขาร้านนี้เปิดว่าจ้ะ
ฮะ
เปิดเยอะถ้าร้านนี้เสียบ
เสียบเยอะเลยนะ
ถ้ามันสิมาซื้อกางเกงให้ย่าจ้าแล้วก็ซื้อไม้แขวนผ้า ซื้อมือนี้ย่ากันนั่นย่าไม้แขวนผ้ากันกับน้ำตาลจ้า แล้วน้องพ่อใส่กันยืมกันเอา
ไม้แขวนผ้าอยู่ถูกซุปเปอร์หลาย โอเคแต่เงินตีบหลายมันโอเค
หนูยังไม่ได้นับอยู่ค่ะ
ห้องอายังค่าล้างรถอยู่
เหมือนอันคืออันเรื่องที่เรียนลงมาเพิ่มเนาะกับเอาฝากไอ้ตุ้ยไปไว้ แล้วก็เลยบ่ทันได้เอามาให้ มื้อคืนผู้ใดได้เบิ่งอันไลฟ์สดเลยจ้า
<laughs>
หนูหัวว่าสั่นเลย
ให้ได้เบิ่งไลฟ์สดจ้าเตี้ย
เพลงรีเทิร์นแฮงไหลคักไหลเนี่ย
แต่ว่าอันอาว่าอันตุ้ย ตุ้ยร้องเสียงดีกว่าเก่าเด้ เพลงเพลงครูน่ะเออตุ้ยมันร้องเสียงดีกว่าเก่าอยู่
ร้องดี หนูเห็นที่ไหลคักไหลเนี่ย มันมีท่อนหนึ่งมันขึ้นมาได้
บ่ไหลบ่ได้ดอก อาแห้งกัน จื้อเพลงบ่ได้จ้ะ ลงคีย์ ตื่นเต้นเว้ย
แต่ ว่าเขาไปในหันมันฟังบ่รู้เรื่อง
งานอยู่ บางเทื่อร้องคาราโอเกะคือจังร้องหนีอยู่นี่ล่ะบางเทื่อไปเทื่อมันไปไลฟ์สดบัดจักอีหยังไหลเหลือไหลเรื่องอยู่ไปก็บ่เป็น
เสียงมันอันนั้นอยู่ในหัน มันอาจบ่ค่อยได้ยินอันปานใด อ่านเว้าอิหยังออกไปก็บ่ได้ยินเลยร้องเพลงออกไปก็บ่ได้ยิน หนูอยากหัวแต่ว่าอัน ว่าบ่ได้ขึ้นแล้วหั้นดอก
เปลี่ยนสูตรบ่
หนูเปลี่ยนชุดแล้วล่ะเด้หนูอั่นถอดผมออกแล้ว วันที่นี้อั่นแม่ปอแล้วว่า ไปขึ้นเวทีอีกรอบนึงอั่น ไปเอาพวงมาลัยซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่า
โอ้ยอันที่อาเอาไปอันรอบสุดท้ายอันนี้
วันที่นี้พอขึ้นไปแล้วได้ร้องเพลงมัน
ร้องเพลงหยังเหรอ
ร้องเพลงผัวไผ
บ่
เนื้อเพลงหนูก็จำบ่ได้ ร้องไปก็คิดไปว่าสิลงบันได อาตื้อก็ว่าขึ้นไปซื่อบ่ได้ร้องเพลงดอกว่าซั่น
เดี๋ยวเราเพิ่มอะไรซื่อๆจิ
แม่นขึ้นไปแล้วแล้วร้อง มันเป็นตาฝนตกถ่ายจ้ะ
คืออยู่บ่ที่นะ เมฆ เมฆดำปื้อๆอยู่หั่น รถคือหลายแท้บัดนี้ เป็นรถหลายจังไดล่ะ
ก็มีแต่รถคันใหญ่ๆนะ
<laughs> รถปูนรถโม่ปูน อันพากันออกมาหาซื้อกับข้าวความค่ะอันมาซื้ออันอาหารไปตุนไว้ก่อนเนื้อหมูกับเบิดไข่ไก่กับเบิด ก็เลยว่าสิมาซื้อเนื้อหมูนำเนื้อหมูเนื้อไก่หมูหมากาไก่ ย่านอันมาดูหลายก็บ่อยากมาแล้วค่ะ ขนาดบ่อยากมายังมาเสมอติ ไปกันไปซื้อแล้วก็มานะคะบ่ได้ไปเลาะไส
จ้าตอนนี้ก็ฮอดตลาดแล้วจ้ายังเข้ามาพอดีพอร้านจ้า ว่ามันสิบ่ได้กิน
ฮัลโหล อยู่โรงเก่าตลาด เออมากับมาแล้ว ฮะ เออมันเก็บแล้ว ถึงเมื่อแล้ว ที่ดีท่านฝากเสียงอันใหม่
เอา เสียเงินบัดนี้
เออ
จ้าจ้า
75จ้ะ เอาผลน้ำเลยจ้ะค่ะพ่อมือกับพ่อกับคนบ่เบิด
ได้เรียบร้อยจ้ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะบ่ได้กิน มายามใดก็ร้านเขาเจ้าก็บ่เปิดจ้ะ ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะ มื้อนี้สรุปแล้วก็ได้กินจ้ะ ซุมื้อ หนูไปน่ะหนูบ่เคยได้กินจักเทื่อไปถือแต่มื้อที่ว่าเขาเจ้าบ่เปิดร้าน บัดไปมื้อนี้ได้กินจ้ะ ก็ได้ส่งมาให้ย่า ย่าเลาฝากซื้อส่งจ้ะ ลางเทื่อไปตากก็เก็บมาบ่เบิดก็ เสียจ้ะเสียไปนำ <laughs> แล้วก็ได้ไม้แขวนผ้าจ้ะ ได้ไม้แขวนผ้ามาเผื่อน้ำตาลนำ ผ้าหลายแรง ลางมื้อก็ย้ายไม้แขวนผ้ากันจ้ะ มันบ่พอตาก เมื่อกี้นี้คาถือแก้วน้ำปั่นเลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อจ้ะ ก็เลยมาถ่ายอยู่เรือนเอา อาแพรวเลาฝากซื้อน้ำปั่น 6-7 แก้วนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็สิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวต่อจ้ะหิวข้าวแล้ว เอาไอ้เตี๋ยวไปไสล่ะ ตอนมาก็ฝนตกจ้ะ หนูว่าย้านฝนตกอยู่ มันลมๆอยู่ เราย่างไปเอาก๋วยเตี๋ยวกับอาเจ๋วก่อนจ้ะ ตอนนั้นไปหนูก็ถามน้ำตาลอยู่จ้ะว่าสิเอาหยังบ่ น้ำตาลเพิ่นก็ทันแต่ตื่นจ้ะ เพิ่งโทรมาบอกสิฝากซื้อของตอนกลับมาสิฮอดบ้านแล้ว โอ๊ย ลม
ขายเออก็เป็น ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเบิด
อ๋อ
ผมไปขายหมูเลยละ ขายก๋วยเตี๋ยวรถเข็นเจ้าแจ่ว
พอดีเลยเอฟไปอยู่นี่จ้ะ
มาหยัง สวัสดีค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ถ่ายคลิปอันอิหยังก่อนล่ะไอ้เจียวพาไปซื้อของกิน
ฮะ
โอ้มันบากของ
เออเดี๋ยวกินข้าวก่อน กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ไม่แต่เสียบเลย
แซ่บอยู่แต่วันเบิดแต่เจ้าก็สิได้แต่ลูกชิ้น
เอา
อันเนื้อเพิ่นเบิดแล้วเพิ่นว่า2 โลก็เบิดมื้อนี้เอามา3 โลก็เบิดว่าซั่นก๋วยเตี๋ยวแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ อืมอย่าเล่นอย่าเล่น
หนูบ่เคยกินจักเทื่อ
เอากับมื้อนั่นเด้เพิ่นมาอัน
หนูบ่ได้กิน
แจกเงินแม่เผาบ่ทัน
หนูบ่ได้กินเลย
เอฟซีฝากหยังมาให้ก่อน
เสื้อผ้าจ้า เดี๋ยวถ้าเพิ่นไปเอาเรือนเอาจ้า ถ้วยเพิ่นเบิดต้องเอาถ้วยเรือนเจ้าของ โอ้ยลม ลมคักลมแน่ จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าให้อาเจียวพาไปซื้อของกิน เป็นของที่หนูมักแรงแต่ว่าบ่ค่อยได้กินจ้าอยู่ในเริงมันหาซื้อยากโดนโดนสิมีขายเทื่อ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปเข้ามา ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย